5 เส้นแสงเขียวที่ช่างตามหา เครื่องวัดระดับเลเซอร์รุ่น WG-508 มาพร้อมกล่องแข็งแรงทนทานจัดเก็บสะดวก มีโฟมกันกระแทก แบตเตอรี่ลิเธียม 2 ก้อน พร้อมสายชาร์จ ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 4 ชั่วโมง และยังสามารถใช้กับถ่าน 2A ได้ ปุ่มสัมผัสเปิดปิดเส้น 3 แกน เส้นนอน 1 เส้น เส้นตั้ง 4 เส้น ความแม่นยำบวกลบ 1 มิลลิเมตรต่อ 5 เมตร ล็อกระดับน้ำใช้งานมุมเอียงได้ ปรับแนวเส้นอัตโนมัติไม่เกิน 3 องศา ตัวเครื่องหมุนได้ 360 องศา ขาตั้งปรับระดับได้ เส้นแนวนอนต่ำสุด 11 เซนติเมตร เส้นแสงบางเพียง 1.8 มิลลิเมตร สว่างชัดทุกเส้นไกลถึง 40 เมตร มีจุดแสงใช้กลางแจ้งชัดแจ๋ว มาพร้อมขาตั้ง 120 เซน ปรับมุมเอียงได้ มีรีโมทควบคุมระยะไกลใช้งานสะดวก จับระดับอย่างโปรต้องเครื่องวัดระดับเลเซอร์ POLO